เอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย ถึงไม่ได้ถ่ายก็ทำทุกวัน ถ่ายไม่ได้ถ่ายก็ทำทุกวัน น้องจิ๋วแข็งแรง ป๋าบอกพอถึงลู่วิ่งก็เดินขึ้นเองเลย ใช่ไหม ดูเหมือนเหมือนคือโกลเด้นน่ะ ข้อดีของเขาคือ เหมือนถ้าทำอะไรซ้ำๆทำบ่อยๆอ่ะ มันจะกลายเป็นหน้าที่มันไปโดยอัตโนมัติค่ะ อ่ะ แม่รอตรงนี้
จะรีบไปไหนอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ พี่เพลินขึ้นห้องไปแล้วค่ะ เอาไปส่งแล้วเช็ดตรงเช็ดตัวนอนรอน้องละ
รีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เก่งมาก เก่งมากจริงๆเลยไอ้ลูกหมาตัวนี้ แต่ว่าปล่อยเชือกไม่ได้นะคะ ปล่อยเชือกแล้วเดินลงเลย ได้ปะ เอาเหรอ โอ้ยเก่งจังเลยอะ ไม่ต้องดึงเชือกก็ทำได้ อุ้ยเก่ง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 
เหลือแต่คาบอย่างเดียว
แต่ว่ามันจะเหลือแต่ว่าคาบเชือกแล้วก็นั่นเดินเอง เอ้ยระวังขาหลัง เออเก่งว่ะเก่งเก่งเก่ง เก่งเห็นไหมโชว์เห็นไหมไม่ได้ทำแป๊บแป๊บเห็นป่ะอ่ะเนี่ยวางไว้ยาวเลยเห็นไหม เออจิ๋วมันสุดดิ กินดีมีมารยาท อ่ารู้หน้าที่ในเรื่องนี้ แต่ว่าเรียกหาพ่อหาแม่ไม่มา ไม่รู้จักพ่อแม่ ขอของยังไม่ให้ โอเค ไป ไปหาพี่เพลินกัน มาลงมาลูกเสเสร็จแล้วเก่งมากอ่ะไม่ลงเหรอ จะต่อเหรอ ไปแม่ไปหาพี่เพลินแล้วนะ อ่ะแม่ไปหาพี่เพลินแล้วนะ <laughs>
เกิดขึ้นเลยขึ้นไหนขึ้นมาเลยเหรอ
ตีนยังไม่ได้เช็ดเลย
พอพอหยุดหยุด
เช็ดตัวก่อน
หยุดใช้ตัวก่อน
เช็ดตัวลูกน้องยิ่งเปิดอยู่ เออ
ขึ้นบันไดแล้วขึ้น
คึกเลยเป็นอะไรขึ้น เดี๋ยวนี้ขึ้นบันไดมาคึกเหมือนเดิมอีกแล้ว ป๋าบอกดีแล้ว ให้พาเพลินเหินฟ้าขึ้นมาน่ะดีแล้ว อ่ะเดี๋ยวเช็ดตัวก่อน ป้าจิ๋วมันเลอะเทอะมาก อย่าเพิ่งบูกัน เข้าใจไหม อ่ะพี่เพลินนั่งรอก่อน เช็ดตัว แหมเสนอหน้ามายืนแป้นแลนด้วยกันเลย ฮะ ฮะ อะไร ยังไม่ใส่เสื้อตัวยังไม่แห้ง เดี๋ยวอาบชื้น อ่ะนั่งลงดิ นั่งลงสวัสดีทั้งคู่ สวัสดีค่ะ อ่ะหันษาล่ะ นั่งลง หันษานั่งลงสวัสดีแม่ สวัสดีค่ะ เย้ พี่เพร์ลน่ะไม่ต้องเข้ามาขนาดนี้อ่ะเอาไป ไปเออไปเข้าที่ได้ แม่มันเด้งดึงจริงๆเลย มันเด้งดึงจริงๆเลย
ที่ใส่เหรอ
ใส่ สีชมพูขนาดนั้นแล้วพี่เพร์ลนะคะ
แข่งได้ยังไง
เออพี่เพร์ลหาอะไรลูก อ่ะอ่ะอ่ะ ไป หนีหนีมันลูกหนีมัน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 ลูกหนีไปหาป้าหนีไปหาป้า นี่ของมันอันนี้นี่นี่ของมันอันนี้นี่นี่นี่
นี่นี่
น่ะ เด็กขี้แย่งไอเด็ก
ยังไม่หมด
ขี้แย่ง ไป หยุดหยุด
มามามา
ไอเด็กขี้แย่งเออเอาเอาให้ลูกเอาให้ลูกเพลินดิ นะลูกสาวนะโอ้ยพี่เพลินง่วงเหรอคะพี่เพลินง่วงเหรออ่ะพี่เพลินเล่นน้องหมาอ่ะเล่นน้องหมาไป พี่เพลินอยากได้อยากได้อันนู้นป้า เอานี่ เออพี่เพลินจะเอาป๊อปอายอ่ะลูกอ่ะ เหม็นน้ำลายน้องนิดหน่อยทนหน่อยนะเออนั่นแหละโอ้ย อะไรดิดิเดี๋ยวดิแม่ดูอ่ะพี่เพลินอ่ะงิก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  เอองิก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 นี่ผู้ดีเขาเล่นกันแบบนี้นี่นี่นี่ นี่นะผู้ดีเขาเล่นกันแบบนี้นี่ งิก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  เออเห็นไหมเนี่ยผู้ดีคนสวยเขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมลูก ทำเงินเมินมอง ไหนดูซิจิมันทำอะไรใช้สายตาฟ้อง นั่นหรือตะกร้าอีก ยังอีก แม่ป้าโยนห่านให้หน่อยค่ะ ป้าโยนห่านโถหน่อย
โอ้โหหาอาหารให้แม่
ว้าวนี่ของแม่อ่ะ จะหาอะไรปี๊บปี๊บไม่เอาแล้วนะใช่ป่ะ นั่นไง ปี๊บปี๊บไม่เอานะลูกเนาะเนาะเนาะไม่เอาปี๊บปี๊บนะเพลินเนาะเสียงดังเนาะป้าจันนอนเนาะ ปี๊บปี๊บอยู่ไหนคะพี่รู้เหรอ จะเอาเหมือนกัน ไหนพี่เพลินรู้อ่ะพี่เพลินเก่งจังเลย ไหนเลือกมาถูกกระเปล่า ไม่มี อยากจะขึ้นข้างบนเหรอ อ่ะเหยียบอ่ะอ่ะปะอ่ะพี่เพลินขึ้นไป
เออขึ้นมาเร็ว
ไม่เอาหรอกไหนอะได้อะไรอะไม่มีปิ๊บปิ๊บให้น้องเหรอคะไหนหนูคนเก่งไปหาปิ๊บปิ๊บให้น้องดิ นี่ไงน้องหามาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย หนูอะหนูลูกนี้อะหนูลูกนี้เอานี่นี่นี่เอาบอลไฟเนี่ย นี่อะเอาบอลไฟของหนูนี่เอออะไปคนเก่งพี่เพลินคนเก่ง
เดี๋ยวมันก็เลียอยู่นั่น
อ่ะขึ้นมาแทะข้างบนมา ขึ้นมาแทะข้างบน อ่ะไปนอนแล้วแม่นอนแล้วแม่กินยาดินอนแล้วเออ ให้จิ๋วจี้มาเล่นกับป๊าไป เอ้าโห
ยังไม่หมดแรงเลยเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ปวดท้องปวดท้องเหรอเป็นเมนเนี่ย ฮะ สวย
สวย
เข้าแอลไม่ได้ สวยจบข่าวจบข่าว จบคัด